หน้าคลินิกต้องรีบไปโรงเรียน เอ้ยไปเรียนหนังสือ
ครับ
เรียนออนไลน์
อืม
ดาดาก็อยู่บ้านกับแม่นะคะ
นะ
ครับ
หาว่าก็ด้วย
เราก็สิว่าจั่งซั้นล่ะ
ค่ะพ่อก๊อฟจะไปทำงานนะ
ครับเราก็ว่าจั่งซั้นล่ะ10,000นี่ล่ะสำหรับผู้ขาย
ดาให้พ่อไปไหมลูก
ไปจ้า
ไปจ้า เคี้ยวด้วยนะคะ
อืม
เมื่อเช้านี้เจอไอเซลไหมคะ ไปหาไอเซลอยู่บ้าน
เจอ
ครับ
ไอเซลร้องไห้ไหมคะ
ครับ ให้
อืม
องค์ซึ่ง
อะไรนะ
องให้จริง
ร้องไห้จริงๆด้วย
ครับ อืม โอเค แต่ว่าก็สิ
สลักจะเห็นเลย สลักจะเห็น
ไปเว้ากับแนวสิไปเว้าแนวนี้ล่ะ
ค่ะค่ะเคี้ยวซะก่อนแล้วค่อยพูดนะคะ
ครับ อืม อืม โอเค
เขาก็พูดอะไร
อืม ฮะโอเคครับแม่เดี๋ยวจั่งใดจั่งสิโทรหาใหม่ ครับครับครับ ครับครับครับ ครับ
คำใหญ่เกินไปแล้วนะคะ เอาคำเล็กๆลูก